สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ หลังวันหวยออกนะคะ วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นยังไงมั่งคะเมื่อวานนี้บรรยากาศ
อืม ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมทุกท่านที่
ค่ะ
ได้รับรางวัลไปตามๆกันจะเล็กจะใหญ่เราดีใจด้วยหมดเลยแต่เรา
โอ้ ย ยกเว้นพวกเรา
ค่ะ
สามคนนั้นโบโบโบครับ
โอ้ คือจริงๆพวกเราอะตั้งใจไม่ถูกนะเพราะว่าถ้า
อ้าวเหรอ
เออ
ถูกเดี๋ยวเท่ากับว่าเราเอาใบที่ถูกมาไว้กับตัวเองแล้วคุณผู้ชมเหลืออะไรอะ
อ๋อ เราเจตนาด
อืมเสียสลีะ
โอ้ที่สุดเลยอะ
ค่ะแล้ว
เออ
เราหวังว่าคุณ
ทุกงวดเลย
เราหวังว่าคุณจะเข้าใจเรานะคะ
แบบนี้ทุกงวด ค่ะ
โอ้เอาอะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นแต่ว่าวันนี้เช้าวันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมวันอาทิตย์รายการดีๆของอมรินทร์ทีวีหลากหลายเลยถ้าเกิดว่าใครเป็นคอละครเนี่ยวันนี้ตอนใหม่ด้วยนะคะรอติดตามได้เลยค่ะ Club Friday The Series อุ้ยสวยมาก
อุ๊ย
ขวัญอุสามณี
บาร์บี้จริง ๆ
จริงบาร์บี้เมืองไทยจริงๆแล้วครั้งนี้นี่มันเป็นวันวาเลนไทน์มันดูน่าจะมีความสุขนี่วันแห่งความรักแต่ทำไมมันกลายเป็นความโศกเศร้าได้ขนาดนี้อ่ะ
อืม
โอ้หวานชื่นแต่คืนขมมันเป็นยังไงเชิญคุณผู้ชมมาติดตามพร้อมกันได้เลยนะคะกับซีรีส์ชุดนี้มันเกิดขึ้นในวันวาเลนไทน์ค่ะเรื่องนี้ขวัญอุสามณีสวยมากคุณไม้วริศนะคะแล้วก็เชอเบลลัลลลินคุณดอมเหตระกูลพี่ฮาน่าด้วยแค่เห็นรายชื่อนักแสดงก็สนุกแล้วว่าเออมารอติดตามได้เลยนะคะคุณผู้ชมหลังจบทุบโต๊ะข่าวค่ะส่วนอีกหนึ่งรายการตอนเย็นหลังเคารพธงชาติโอ้โหบอกเลย
อืม อืม
รายการนี้พิธีกรสวยมาก
เออจริง
เหรอ?
สวยอะ
จริง
สวยอะไม่เถียงเออ
สวยอยู่คนเดียว
สวยอยู่คนเดียวด้วย
แก่ด้วยสวย
ค่ะ
เออ
ด้วย
ยัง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 ไม่แก่มาก <laughs> ร่วมด้วยช่วยสู้ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหโดนอะไรนั่นน่ะ
เออ ตกใจอะไรฮะ
เอาจริงนะ
อืม
ช่วยเองก็จำไม่ได้เอง
เออ เคสเยอะ
เยอะมากเคสเยอะมากแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นความทุกข์ทรมานของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอบอกว่าเธอถูกเข้าสิงแบบไม่ทันเนื้อทันตัวที่จะได้ตั้งใจเตรียมตัวมาเลยค่ะแล้วก็สาวสิบหกปีเหมือนตกนรกเพราะว่าถูกทำร้ายปางตายเรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วเราจะช่วยเขาได้ยังไงบ้างคุณผู้ชมถ้ามีเรื่องอะไรให้ช่วยบอกมาได้เลยนะคะกันจอมพลังทนายไพศาลหมอปลารังสีมาพร้อม
เยอะเกิน
standby ช่วยคุณผู้ชมทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นเป็นต้นไป
อืม
ตั้งแต่ทำรายการมานะคือพี่กิ้งอะทำรายการเกี่ยวกับการช่วยคนเนี่ยถ้านับมาแล้วนี่เกินสิบปีนะ
อืม
แต่ว่าสำหรับรายการร่วมด้วยช่วยสู้รายการนี้บอกคุณผู้ชมได้เลยว่า เขาช่วยจนสุดทาง
อืม
ถ้าเป็นคดีความนี่คือยันฎีกา
ค่ะ
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นความเดือดร้อน คือช่วยจนสุดทาง ไม่ใช่แค่มาออกทีวีแล้วก็จบกันไป
อืม
นี่คือรายการของประชาชนจริงๆ อยากให้ติดตามนะคะ เผื่อว่ามีอะไรวันหนึ่งอยากให้เราช่วย บอกเราได้เลยทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ
ครับ
จากช่วยคนไปช่วยหมากันต่อเลยค่ะ คุณผู้ชมน้องหมาตัวนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน เดินอีท่าไหนจู่ๆตกลงไปในบ่อ แล้วบ่อความลึกของมันนะ สิบเมตร
โอ
อืม
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านต้องช่วยกันเอาเครื่อง
้ย
เอ่อ เอา เอาน้ำมาค่ะ มาใส่ไปในบ่อ เพื่อที่จะให้หมาเนี่ยมันลอยขึ้นมา เดี๋ยวไปดูวิธีการกันค่ะ
นะ
เออ
โอ้อะเดี๋ยวพักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชม ช่วงหน้ากลับมาดูผู้โชคดีกันหน่อยดีกว่า เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าคุณพระให้โชคมันเป็นยังไง
เออ
พระคะหยิบลอตเตอรี่ให้หน่อย ได้มาชุดเนี้ยสามใบกี่ล้านนะพี่บอล
สามใบ สิบแปดล้านสิ
อืมเต็มเต็มพระหยิบให้ค่ะ
นวัตกรรมสุดล้ำจากพรใหม่พรสไปร์มิราเคิลเซรั่มมีไนอาซอซินอลซึมซาบสู่ผิวชั้นนอกลึก สิบ ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจำนวนจุดดำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผิวดูกระจ่างใสใน สาม วัน ใหม่แบบซองที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าใกล้บ้านคุณ
ชมเสริมโภชนาการที่ดีให้เขา ชมเลือกเอนฟาสูตรที่ใช่เสริมให้เขา เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกัน ใหม่ เอนฟาโกร A plus Micro C Bio นมสูตรเฉพาะที่แม่อย่างชมมั่นใจ เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ เคลียร์ไอซ์คูเมนทอลใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตแอคทีฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรโสมสกัด มีสารสกัดจากใบแปะก๊วย และวิตามิน บี สิบสอง เฮโมวิตแอคทีฟวันละเม็ด
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่ง
ไม่อยากฟังเล
งวดวันที่
พอพอพอ
โอ้ยพอแล้ว
ย
รอบเดียวพอ
โอ้
เออไม่ต้องฟังเยอะแยะ
อาการของคนไม่ถูกนะก็จะเป็นประมาณอย่างนี้แหละ
<chuckles> เออ
เออคุณผู้ชมตรวจกันหรือยังคะผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเมื่อวานนี้ออกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและอมรินทร์ทีวีของเราถ่ายทอดสดด้วยเลขท้ายเลขหน้า เลขหลังเลขกลาง
อืม
ต้องถูกให้ครบทุกเลขนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ
เออจะมาโดนแค่เลขสองเลขอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะอย่างพี่กิ้งซื้อครบนะสี่ศูนย์
<chuckles>
สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า
ไม่ซื้ออยู่เลขเดียว
เออเลขที่ออกนั่นแหละ
โอ
อืม
โอ้ยินดีด้วยจริงๆ
้ยอิจฉาจริงๆ ค่ะ
อื ม
มายินดีกับคนดวงเฮงกันต่อเลยคุณผู้ชมครั้งนี้ คุณพี่ท่านนี้เขาเป็นแก๊ง chopper คือเขาขี่
อืม
chopper แล้วก็ไปตระเวนทำบุญกันกับเพื่อนๆ เมื่อวานนี้เองค่ะ ในระหว่างที่ทำบุญอยู่ ซื้อลอตเตอรี่มาห้าใบ หนึ่งในนั้น รางวัลที่หนึ่งค่ะ
โอ้ตายละ
อยู่ในมือของพี่เขาเลย นี่ไง
ตัดสินใจดีๆนะคะอาจจะเกิดปัญหาการเงินขาดสภาพคล่องสุขภาพมีปัญหาที่หัวเข่านะระวังระบบเรื่องการเดินด้วยแนะนำไหว้เจ้าแม่ทับทิมสะพานซังฮีเสริมดวงช่วงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เช็คดวงกันแล้วมาดูฮวงจุ้ยโรงแรมนี้กันต่อเลยค่ะ มีสาวคนหนึ่งเขาไปพักโรงแรมใกล้ๆเราเนี่ยแถวถนนข้าวสารเนี่ยค่ะเจอซอฟต์พาวเวอร์ตั้งแต่ยังไม่เข้าห้อง
อืม อืม
เหรอดี
เลยเพราะว่า
ครับ
สิ
คีย์การ์ดของเขาไม่ธรรมดา น่าจะมีหนึ่งเดียวในโลกนะคะแบบนี้
นี่ห้องสองคนนะแต่นอน